ขอบคุณร่างกาย ที่เดินผ่านวันนี้มาด้วยกัน ขอบคุณหัวใจ ที่ยังไม่หยุดเต้นไปอีกวัน ขอบคุณปัญหาที่ผ่านเข้ามาเป็นบททดสอบของชีวิต ขอบคุณเรื่องร้ายๆที่ช่วยพิสูจน์ให้รู้ว่า เราเก่งกว่าที่คิด ขอบคุณเรื่องดีๆที่ช่วยชโลมใจในวันที่เหนื่อยล้า ขอบคุณสติปัญญาที่ยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับหัวใจ ขอบคุณอีกวันหนึ่งที่กำลังจะผ่านไปในชีวิต สุดท้ายที่ต้องขอบคุณก็คือ ขอบคุณตัวเองและหวังว่าเราจะยังอยู่ด้วยกันในวันต่อๆไป และในวันพรุ่งนี้ ฉันจะพยายามย่อเรื่องร้ายๆ แต่จะขยายเรื่องดีๆ ฉันจะพยายามเพื่อความสุขและความลดทุกข์ให้กับตัวเอง ฉันดีใจที่มีเธอนะ ไม่ได้บอกใคร แค่บอกกับตัวเอง